สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนโดยดร.เสรีวงศ์มณฑามานำเสนอครับ อยากจะเข้าใจ แต่ อันที่จริงแล้วเรื่องฝนตกแล้วมีน้ำท่วมมีน้ำขังมีน้ำรอระบายและการจราจรติดขัดนั้น ไม่ใช่เรื่องยากที่คนกรุงเทพจะเข้าใจและทำใจได้ แต่ที่มีเสียงก่นด่ากันเซ็งแซ่ในขณะนี้ส่วนหนึ่งคงไม่ได้เกิดจากความไม่เข้าใจ แต่เกิดจากความรู้สึกผิดหวังระคนกับความหมั่นไส้มากกว่า เรื่องของความผิดหวังนั้นเกิดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเวลานี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เคยได้ยินตอนหาเสียง ช่วงที่มีการหาเสียงก่อนวันที่จะมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนนั้น คนกรุงเทพจะได้ยินเรื่องราวของการหาเสียงที่ทำให้รู้สึกว่ากรุงเทพมหานครจะมีผู้ว่าที่เป็นคนเก่งที่มีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาของกรุงเทพมหานครหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องน้ำท่วม เขาจบปริญญาเอกทางด้านวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา ดังนั้น เขาจะต้องมีความรู้ทางด้านวิศวกรรมเป็นอย่างดี น่าจะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำขังน้ำรอระบายได้ดี เขาเป็นคนเรียนเก่งมาตั้งแต่ระดับมัธยมจนกระทั่งจบปริญญาเอกและเป็นนักเรียนทุน เขาเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศและมีตำแหน่งวิชาการ เขาบอกว่าเขาใช้เวลาในการศึกษากรุงเทพมหานครมาเป็นเวลาสองปี เพื่อเตรียมตัวมาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครเขาลงพื้นที่ทั้งห้าสิบเขตแล้ว เขาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเรื่องการบริหารจัดการน้ำท่วมน้ำขังได้ชัดเจนแจ่มแจ้งมีหลักการมีทฤษฎีรองรับอย่างน่าเชื่อถือตามที่เขาพูดว่าการจัดการเรื่องน้ำท่วมเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ เขาพูดว่าถ้าหากใครทำเรื่องนี้ไม่ได้ก็อย่าอาสามาเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร นอกจากเรื่องปัญหาน้ำท่วมน้ำขังน้ำรอระบายแล้ว เขายังพูดสัญญาอีกหลายเรื่องที่ทำให้คนได้ยินได้ฟังเคลิ้มและเชื่อว่าเขาจะเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ดีแก้ปัญหาและพัฒนากรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล เพราะเขาพูดทั้งเรื่องราคาค่าโดยสารรถไฟฟ้า เรื่องการเอาสายไฟฟ้าลงดิน การแก้ไขปัญหาจราจร การให้มีการขายของบนทางเท้าได้ การหาเสียงทั้งหมดทั้งมวลของเขานี้ ทำให้คนกรุงเทพมีความหวังสูงมากที่จะได้ผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ดีมาก จึงเทคะแนนเสียงให้อย่างถล่มทลายเป็นประวัติการณ์ของการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตาม เมื่อเขาได้ดำรงตำแหน่งแล้ว หลายคนเริ่มผิดหวัง ทั้งเรื่องของการเอาสายไฟฟ้าลงดิน เรื่องราคาค่าโดยสารรถไฟ ความรู้สึกผิดหวังเพิ่มมากขึ้น เมื่อคนกรุงเทพต้องเผชิญกับน้ำขังรอระบายเป็นเวลาหลายวัน ที่แตกต่างจากในยุคของผู้ว่าคนก่อน ที่น้ำขังรอระบายหายไปในเวลาไม่กี่ชั่วโมง มีเพียงบางพื้นที่เท่านั้นที่จะมีน้ำขังรอระบายมากกว่าหนึ่งวัน แม้ว่าหลายคนจะเข้าใจได้เรื่องขยะในท่อที่ประชาชนทิ้งลงไป เรื่องฝนที่ตกหนัก รวมทั้งเรื่องพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร แต่พอคิดถึงคำพูดในการหาเสียงของเขาแล้ว สมองก็ไม่อาจจะยอมเข้าใจได้ แต่อารมณ์ความผิดหวังมันพลั่งพลุ่งพล่าน จนทำให้อดไม่ได้ที่จะต่อว่าสำหรับคนที่ไม่ได้เลือก สำหรับคนที่เลือกมาในเวลานี้อาจจะมีความรู้สึกผิดหวังอย่างรุนแรง แม้ว่ายังไม่มีการต่อว่าต่อขานใดๆ แต่ก็คงอยู่ในสภาพน้ำท่วมปากไม่อาจพูดอะไรบ้าง นอกจากจะผิดหวังแล้ว ยังมีเรื่องของความหมั่นไส้ด้วย ทั้งนี้เพราะ เอฟ ซี ที่เป็นฝ่ายที่ชื่นชอบเขานั้น จะมีการพูดจาชมเข้าไปทุกเรื่อง เป็นการชมแบบไม่ลืมหูลืมตา แม้ว่าคำชมนั้นจะสวนทางกับความเป็นจริงเชิงประจักษ์ พวกเขาก็ยังจะชมโดยไม่รู้สึกละอายใจ ไม่ว่าจะมีเรื่องไม่ดีไม่งามไม่เหมาะสมอะไร พวกเขาก็จะมีคำอธิบายได้ทุกเรื่อง จนมีคำพูดว่ายามนี้กรุงเทพมหานคร เป็นกรุงเทพสีชมพูพาสเทลที่อะไรๆก็ดีงามไปหมด จนมีคนพูดว่าสิ่งดีของเขาคนนี้คือการทำให้คนกรุงเทพจำนวนหนึ่งเป็นคนใจกว้างที่เข้าใจอะไรได้ง่ายๆไม่ด่าทอต่อว่าไปทุกเรื่อง มีความอดทนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานคร การเอ่ยชมไปทุกเรื่อง ทั้งเรื่องจริงและไม่จริงนั้นทำให้คนหมั่นไส้ และรู้สึกว่าคำชมเหล่านั้นเป็นมลพิษอยู่ในสื่อ ทั้งสื่อมวลชนที่เป็นออฟไลน์ และสื่อโซเชียลมีเดียที่เป็นออนไลน์ ตอนนี้พอพวกเขาพูดไม่ออก ก็ทำให้พื้นที่สื่อมีมลพิษลดลง อย่างไรก็ตาม การแสดงความชื่นชมของ เอฟ ซี ที่สวนทางกับความเป็นจริงหลายเรื่องนั้น แทนที่จะเป็นผลดีกับตัวผู้ว่า มันกลับกลายเป็นปัญหาที่ทำให้คนจำนวนหนึ่งรู้สึกหมั่นไส้ผู้ว่า ถ้าหากจะกล่าวว่าการชมแบบไม่ลืมหูลืมตาเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ทำลายมากกว่าที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์และชื่อเสียงของผู้ว่า บางคนที่ไม่เข้าใจเรื่องการประชาสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ก็จะมองว่าเขาทำการประชาสัมพันธ์เก่งเหลือเกิน เพราะเห็นข่าวของเขาด้วยความถี่สูง เป็นการประเมินการประชาสัมพันธ์ในเชิงปริมาณ แต่ไม่ได้พิจารณาในด้านคุณภาพว่า ในการได้พบเห็นข่าวนั้น เนื้อหาสาระของข่าวเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำงานหรือไม่ การทำกิจกรรมเพื่อแย่งพื้นที่ข่าว แต่เนื้อข่าวไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นการทำงานที่ดี ไม่ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดี อย่าหลงทางกันเลยนะ ในยามนี้ทั้งผู้ว่าและ เอฟ ซี ผู้ว่าคงจะได้ยินคำบ่นกลด่าไปอีกนาน ทั้งนี้เพราะความผิดหวังและความรู้สึกหมั่นไส้ บางทีจะแก้ได้ก็คือการเร่งรัดการทำงานให้ตรงตามหน้าที่ความรับผิดชอบโดยเร็ว ทั้งการทำงานเชิงรุกเพื่อป้องกัน และการทำงานเชิงรับเพื่อแก้ไข อย่าแก้ตัวด้วยการหาแพะมารับบาปเลย ถึงจะหาแพะได้มันก็แก้ปัญหาไม่ได้ มันเป็นเพียงการปัดความรับผิดชอบให้พ้นตัวเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่ลักษณะของผู้นำที่มี ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และความรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตัวเอง ยามนี้ผู้คนเขาเรียกร้องให้ทำงานตามที่เคยสัญญาไว้นะคะ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยดอกเตอร์เสรีวงศ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ